ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.อรดีภูลศรีนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสมุทรปราการเขต2นะครับ ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะต่อพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ
คำถวายสัตย์ปฏิญาณในการทำความดี ตามโครงการ 84 ล้านความดีสพฐเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2554 ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติตนตามศีลธรรม อันเป็นที่ตั้งของความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกันรักษาและพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ตามโครงการ
84 ล้านความดีสพฐเฉลิมพระเกียรติ
พระบาท
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยจะยึดถือและปฏิบัติตามคุณธรรม 4 ประการ 1. เมตตาธรรม ข้าพระพุทธเจ้าจะคิดพูดทำด้วยความเมตตา มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน 2. สามัคคีธรรม ข้าพระพุทธเจ้าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันประสานงานประสานประโยชน์กัน เพื่อให้งานที่ทำสำเร็จผลทั้งแก่ตนเองแก่ผู้อื่นและแก่ประเทศชาติ 3. สุจริตธรรม ข้าพระพุทธเจ้าจะประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความสุจริตในกฎกติกาและในระเบียบแบบแผนโดยเท่าเทียมเสมอกัน 4. เที่ยงธรรม ข้าพระพุทธเจ้าจะทำความคิดความเห็นของตนให้ถูกต้องเที่ยงตรงและมั่นคงอยู่ในเหตุในผล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง จะขอนำคุณธรรมนี้ใส่เกล้าใส่กระหม่อมและรักษาไว้ในจิตใจ อย่างเหนียวแน่นมั่นคง ถ่ายทอดความคิดและจิตใจ รวมทั้งร่วมกันสร้างค่านิยมสืบต่อกันไป ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระพุทธเจ้า